สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะคอในผู้ป่วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะคอนะครับ ว่าเจาะไปทำไมและทำเมื่อไหร่นะครับทำอย่างไรนะครับ โดยเนื้อหาก็มาจากเรื่องของ Tracheostomy Update on Why When and How นะครับ ซึ่งคุณหมอกูเลียนะครับ เขาก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ กับคุณหมอไลส์เขาอยู่ที่โรมอิตาลีนะครับ เขาก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมาลงในวารสารการแพทย์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองนะครับ ซึ่งก็มีน่าสนใจในเรื่องของการเจาะคอนะครับ ก็คิดว่าถ้าใครกำลังมีปัญหาอาจจะเป็นคนรู้จักหรือญาติที่ต้องทำการตัดสินใจในการเจาะคอเนี่ย การฟังคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ การที่เราจะทำการเจาะคอเพื่อช่วยในการหายใจนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณหมอเขาจะเขียนว่า tracheostomy นะครับ ซึ่งมาจากคำว่า trachea ที่แปลว่าหลอดลมกับ ostomy คือเปิดทางเปิดรูนะครับ พอมารวมกันก็คือความหมายภาษาไทยก็คือการเจาะคอที่เราเข้าใจกันนั่นเองนะครับ ซึ่งหัตถการอันนี้จะเป็นหัตถการที่ทำบ่อยใน ไอ ซี ยู นะครับ เนื่องจากจะมีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่เราใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว ไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้นะครับ พอใช้ระยะเวลานานเนี่ย พวกนี้จะมีผลแทรกซ้อนเยอะ คุณหมอก็จะคุยถึงเรื่องของการเจาะคอนะครับ เราพบได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะต้องทำการเจาะคอในผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็มีถึงประมาณ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะต้องทำในคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามีคนรู้จักใส่ท่อช่วยหายใจอยู่เนี่ย แล้วต้องใส่ท่อเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย แสดงว่าเขามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะต้องทำการเจาะคอนะครับ โดยจะมีกลุ่มโรคบางอย่างใน ไอ ซี ยู อย่างกลุ่มโรคที่เป็นกลุ่มอาการหายใจลำบากเฉียบพลัน หรือที่เรียกว่า เอ อาร์ ดี เอส อันนี้นะครับ โรคนี้ปอดมันจะมีการเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พบว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทำการเจาะคอช่วยหายใจนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วระยะเวลาเฉลี่ยที่คุณหมอไปทำการเจาะคอเนี่ยตั้งแต่เป็นโรคจนถึงการเจาะคอเนี่ยก็คือประมาณ สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์นะครับ คราวนี้การที่เราจะเลือกวิธีการหรือทำเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ย มันก็ขึ้นกับแนวทางการรักษานะครับ ประสบการณ์ของคุณหมอแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือที่มีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราเจาะคอเนี่ยบางครั้งมันจะต้องขึ้นกับแต่ละสถานพยาบาลด้วยนะครับ แล้วขึ้นกับโรคที่เป็นด้วย ถามว่ามันมีแนวทางเจาะคอออกมาชัดเจนไหมว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแนวทางชัดเจนนะครับเราจะพิจารณาแต่ละบุคคลไปนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการรักษาแต่ละบุคคลเลยนะครับว่า ใครควรจะเจาะคอเร็วใครควรจะเจาะคอช้านะครับหรือ บางคนเนี่ยอาจจะเลือกไม่เจาะคอใช่ไหมครับซึ่งเราพบว่าการที่เราใส่ท่อช่วยหายใจนานๆเนี่ยมันจะทำให้กล่องเสียงบริเวณคอเนี่ยบาดเจ็บเกิดขึ้นได้นะครับเพราะมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในคอใช่ไหมครับ มีเส้นเสียงที่บวมได้แล้วก็มีหลอดลมตีบเกิดขึ้นได้นะครับ รวมทั้งการใส่ท่อเนี่ยมันก็เจ็บใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีอาการเสียงแหบหรือว่ากลืนลำบากได้หลังเราถอดท่อออกมานะครับบางคนเนี่ยถอดท่อช่วยหายใจแล้วก็จะบ่นเจ็บคอใช่ไหมครับพวกนี้ก็ต้อง มีการรักษาต่อไปนะครับ พอเราไปเจาะคอเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเราเจาะคอแล้วเนี่ยมันมันทำให้หายใจง่ายขึ้นไหมนะครับคำตอบก็คือมันมีการศึกษาก่อนหน้านี้นะครับว่า ในเรื่องของท่อช่วยหายใจอยู่นะเทียบกับคนที่เจาะคอแล้วใส่ใส่ท่อเนี่ยที่ขนาดรูเท่ากันนะครับพบว่าคนที่ทำการเจาะคอแล้วเนี่ยเวลาเขาหายใจเนี่ยแรงต้านการหายใจเนี่ยมันน้อยกว่านะครับเวลาเราหายใจแล้วแรงต้านมันน้อยกว่าเนี่ยเราจะรู้สึกสบายกว่าในการหายใจนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเวลาเราใส่ท่อทางปากเนี่ยท่อมันยาวมากเลยกว่าจะไปถึงหลอดลมใช่ไหมครับถ้าเทียบกับเจาะคอแล้วท่อที่ใส่เนี่ยมันจะสั้นกว่าแป๊บเดียวก็ถึงหลอดลมถึงปอดแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ส่วนที่มันยาวๆเนี่ยแล้วเราหายใจเข้าไปแล้วมันไม่ได้แลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยตรงนั้นเนี่ย มันไม่ได้แลกเปลี่ยนอากาศเกิดขึ้นเลยเนี่ยมีได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย ซีซีเลยนะครับทำให้ส่วนนี้เราอุตส่าห์ออกแรงหายใจแล้วใช่ไหมครับแต่ลมนั้นอ่ะมันไม่ได้ไปถึงปอดมันไปค้างอยู่ในท่อประมาณนี้มันก็เลยทำให้อ่ามีส่วนที่มันเสียการแลกเปลี่ยนอากาศไปนะครับถ้าเกิดเป็นใส่ท่อทางปากเทียบกับการเจาะคอนะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์โดยรวมเนี่ยมันเลยใช้แรงน้อยกว่านะครับในการหายใจเพื่อให้ได้รับออกซิเจนและก็การขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกเนี่ยการเจาะคอมันก็จะดีกว่านะครับการหายใจมันก็เลยจะง่ายกว่าด้วย แล้วทำไมถึงหยุดเครื่องช่วยหายใจง่ายขึ้นล่ะถ้าเกิดเราเราเจาะคอนะ ในคนที่ไม่เจาะคอเนี่ยต้องคิดภาพว่าสมมุติว่าเราหยุดจะถอดท่อใช่ไหมครับคุณหมอก็จะประเมินว่าโอเคคนนี้สามารถถอดท่อได้นะครับหลังถอดท่อก็จะประเมินต่อว่าหายใจไหวไหมนะครับคราวนี้ถ้าเกิดถอดท่อมาแล้วแล้วหายใจไม่ไหวเนี่ย คุณหมอก็จะต้องใส่ท่อกลับเข้าไปใหม่ใช่ไหมครับไอ้จังหวะที่ใส่ท่อกลับเข้าไปใหม่เนี่ย คือถ้าเราอาจจะเคยดูซีรีส์ดูในหนังใช่ไหมครับว่ามันจะต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยมานอนบนเตียงแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับ เข้าไปกด ยกบริเวณโคนลิ้นขึ้นมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าผู้ป่วยไม่นิ่งเนี่ยมันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็บางทีใส่ยากด้วยนะครับตรงนี้เป็นทำให้เกิดการบาดเจ็บได้แต่ถ้าสมมุติเราเจาะคอมาแล้วนะครับมันก็จะมีท่ออยู่แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเราหยุดเครื่องแล้วอ่ะหายใจไม่ไหวเราก็แค่เสียบเครื่องกลับเข้าไปที่เดิมจะเห็นว่า มันง่ายกว่ามากแล้วมันก็ไม่ได้บาดเจ็บบริเวณในช่องปากอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะพิจารณาหยุดเครื่องช่วยหายใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมทั้งเจาะคอเนี่ยจริงๆมันมีผลเสียนะครับมันไม่ใช่มีผลดีอย่างเดียวนะ ผลเสียที่เกิดเนี่ยที่ส่วนใหญ่ ญาติสงสัยนะครับก็อย่างเช่น มันจะมีเล็กน้อยเช่นเลือดออกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกนี้เราก็จะมีการห้ามเลือดแล้วก็การให้ยาแก้ปวดอยู่แล้วนะครับส่วนที่รุนแรงเนี่ยไม่ได้เจอบ่อยนะครับอันนี้เจอน้อยนะครับเช่นลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับอันนี้เจอน้อยอาจจะมีออกซิเจนต่ำชั่วคราวได้ตอนที่เราเข้าไปทำหัตถการในหลอดลมนะครับ แต่ถ้ารุนแรงถึงชีวิตเนี่ยอันนี้ร้อยคนเนี่ยเจอไม่ถึงหนึ่งคนนะครับคือคือเจอน้อยแต่ก็เจอได้เช่นบาดเจ็บเส้นเลือดรุนแรงนะครับมีหัวใจหยุดเต้นได้เลยนะครับหรือว่าการใส่ท่อผิดพลาดมีการอุดตันในหลอดลมเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้บางคนอาจจะมีทางเชื่อมระหว่างหลอดลมและหลอดอาหารเกิดขึ้นจากการอักเสบหรือบาดเจ็บนะครับหรือมีเนื้อเยื่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับที่เรียกว่าเนื้อเยื่อ granulation เนี่ยมันเป็นลักษณะของแผลหายแล้วมีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่มีเส้นเลือดนะครับมีพวกพังผืดมีอะไรเข้ามาใหม่พวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในคนที่เจาะคอนะครับก็จะเห็นว่ามันก็มีผลเสียอยู่เหมือนกันนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอเนี่ยเขาจะพิจารณาแล้วว่าผลเสียเนี่ยมันเล็กน้อยถ้าเทียบกับประโยชน์ที่เขาจะหยุดเครื่องช่วยหายใจและกลับบ้านได้นะครับ ถามว่าเอ๊ะเราจะต้องเจาะทันทีเลยไหมหรือว่าต้องต้องเจาะกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เคยมีการศึกษาเนี่ยพบว่าถ้าเราเจาะคอเร็วนะมันก็ ในบางการศึกษาเนี่ยจะลดระยะเวลาการใช้เครื่องช่วยหายใจได้ก็คือสามารถหยุดเครื่องได้นะครับแต่ว่าเอ๊ะพอมาดูเรื่องของอัตราการเสียชีวิตเนี่ย ดูเหมือนว่าอาจจะดีในการที่เจาะเร็วแต่ในระยะยาวแล้วเอ๊ะก็ดูไม่ต่างกัน พอไปดูหลายๆการศึกษาเนี่ยพบว่า จริงๆแล้วมันจะต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะครับเราจะพิจารณาแนะนำเจาะคอในผู้ป่วยที่คาดว่าจะใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยนานนะครับหรือมีปัญหาทางสมองเกิดขึ้นหรือว่า ไม่สามารถป้องกันทางเดินหายใจตัวเองได้เช่นไอไม่ได้เลยมีเสมหะแล้วขับไม่ออกอย่างนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสำคัญมากเลยที่พิจารณาในการเจาะคอนะครับแต่เรามักจะไม่ทำเร็วกว่าสี่วันนะครับตรงนี้ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับเรามักจะทำประมาณสัปดาห์ที่สองหรือสักสองอาทิตย์ไปแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะครับและคนที่ทำเนี่ยจะพิจารณาทำในคนที่จะรอดชีวิตหรือมีพยากรณ์โรคที่ดีนะครับ มีหลายคนที่คุณหมอประเมินและคิดว่าน่าทำ แต่พอคุยกับญาติแล้วปรากฏว่าญาติไม่ได้พร้อมในการดูแลระยะยาวที่บ้านนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาว่าเราเจาะคอไปแล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีประโยชน์กับผู้ป่วยมากนักนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องคุยกับญาติแล้วก็พิจารณาเป็นรายๆไปอีกทีนะครับ สิ่งที่ต้องทำเสมอก่อนเจาะคอเนี่ยคุณหมอก็จะประเมินว่าโรคครั้งนี้เป็นโรคอะไรนะครับถ้าเป็นโรคปอดเป็นระบบประสาทเนี่ยมันหายได้ไหมถ้ามันหายได้ก็น่าจะถอดท่อได้นะครับอาจจะไม่ต้องเจาะคอ แต่ถ้าดูแล้วเป็นหนักเป็นเรื้อรังอาอาจจะไม่หายกลับมาเหมือนเดิมอันนี้มีแนวโน้มต้องเจาะคอนะครับรวมทั้งโรคประจำตัวก่อนหน้านี้ด้วยบางคนเป็นหลายโรคเลยใช่ไหมครับบางคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยกลุ่มนี้ โอกาสที่จะกลับไปฟื้นแล้วก็หยุดเครื่องช่วยหายใจได้เนี่ยยากนะครับรวมทั้งพยากรณ์โรคครั้งนี้ด้วยว่ามันแย่แค่ไหนนะครับแล้วก็ปกติจะมีการคุยกันระหว่างหมอและก็ญาติอยู่แล้วนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกทำการเจาะคอมันจะช่วยอะไรนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครมีความสงสัยเนี่ยก็ควรจะถามคุณหมอที่ที่คุยกับเราเรื่องของการเจาะคอนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆของของ บทความนี้นะครับว่าให้เราประเมินว่าผู้ป่วยเนี่ยมีแนวโน้มจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเกินสิบสี่วันไหมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะครับเราก็ประเมินการถอดท่อไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องใช้เกินสิบสี่วันเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะเขามีโรคที่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องระยะยาวไหมเช่นเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับเป็นโรคกล้ามเนื้อเกี่ยวกับกล้ามเนื้อระบบประสาทอย่างเงี้ยที่มันหายใจเองไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอหลายหมอนะครับอาจจะเป็นคุณหมอ ไอ ซี ยู คุณหมอเจ้าของไข้คุณหมอระบบประสาทคุณหมอโรคปอดแล้วก็คุยกับญาติมาตัดสินใจร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะรักษาวิธีไหนนะครับ แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะตอนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจเกินสี่วันหรือยังถ้ายังไม่ถึงเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ทำการเจาะคอนะครับเราจะไม่เจาะเร็วมากเกินไปนะครับแล้วก็ประเมินเรื่องของปอดว่าทำงานไหวไหมถ้าปอดยังทำงานไม่ไหวเนี่ยหรือว่ามีผลเลือดที่มันผิดปกติมากผ่าตัดแล้วอาจจะอันตรายกลุ่มนี้เราก็จะแก้ไขเรื่องของปอดแล้วก็ผลเลือดก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะมันมีความเสี่ยงที่จะเลือดออกเยอะไหมบางคนคอสั้นบางคนมีเส้นเลือดผิดปกติใช่ไหมครับกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาการผ่าตัดให้ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเอ๊ะมันดูแล้ว การเจาะคอเนี่ยมันไม่ได้มีการผ่าตัดอย่างเดียวนะครับบางทีอาจจะเป็นการทำผ่านทางผิวหนังนะครับแทงเส้นแทงเข็มเข้าไปแล้วเอา ท่อเนี่ยใส่เข้าไปเลยตรงเนี้ยก็มักจะพิจารณาในในสถาบันที่มีประสบการณ์หรือว่า กรณีที่คอไม่ได้สั้นมากนะครับไม่มีเส้นเลือดผิดปกติอันนี้ก็อาจจะทำได้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วดูแล้วคอสั้นยากก็อาจจะไปผ่าตัดง่ายจะง่ายกว่านะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ